สวัสดีครับ True Vision เสนอการถ่ายทอดสดฟุตบอล รีโว่คัพ 2024-2025 นะครับ ชมเกมในรอบรองชนะเลิศลำพูนวอริเออร์พบราชบุรีครับในกันที่ชลบุรีสเตเดียม คุณประวินพุทธสุรโรจน์ผมฤทธิกรการเวกทำหน้าที่บรรยายครับต้ม3สัปดาห์เหมือนกันนะครับ ดูว่าจะมีผลหรือเปล่าเกมเริ่มครับโดย ราชบุรีครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับ
สระบุรี
หักออกได้ครับเอ็นจิว่าให้มาแล้วคิมจะพลิกเอ็นจิว่าซัดข้ามคานครับมาจังหวะจบครั้งแรกของราชบุรีนะครับ
ได้เลยนะครับ จังหวะที่เอนจิว่าเก็บได้และประสานงานกับคินจิบินนะครับเบิ้ลคืนมาให้แต่จังหวะยิงนี้ก็หลุดข้ามคานออกไป
โยนเข้าไป กำพลครับโดนชาร์จเข้ามา ฟาวไปแล้วครับโอ้โห ออสมันเปิดมาเสาแรกครับโดนสกัดแล้วเอาครับยังกลับมา โยนเข้าไปใหม่ครับออสมันถึงเสาสองได้มงครับว่ามายังล้มตัวรับไว้ได้ครับทางกำพล
คนในจังหวะที่ได้โหม่งตรงนี้ครับ เก็บมาได้ครับแล้วโถมมาจากทางด้านหลังพอดีนะครับแต่ว่าโหม่งกดตรงนี้นี่กำพลก็ยังเซฟได้นะ จังหวะที่ออสมันเปิดเข้ามาเลยครับ
ฟาบินโย ทิ้งตัวไปจะเอาฟาวผู้ตัดสินไม่ให้นะครับแล้วได้ทุ่ม อานันต์ พลิกได้ครับออสมัน วางมาถึงเนเกบ้าแล้วนะครับแล้วหาจังหวะยิงติดเซฟครับโอ้โห กำพลช่วยไว้ได้นะครับยิงเข้ากรอบแล้วลูกนี้ทางเนเกบ้า เปิดกลับไปใหม่ครับ
นี่ดู โอกาส ของเนเกบ้านะครับยิงเข้าข้อดีด้วยนะแต่ว่ากำพลก็ยืนตำแหน่งที่ดีแล้วก็เซฟไว้ได้นะครับ ดูจะมีโอกาสได้น้ำได้เนื้อกว่าชัดเจนนะครับสำหรับลำพูนวอริเออร์ในช่วง 20 วัน
ธนวัฒน์เปิดเข้าไปในเขตโทษมงได้เอาครับธนาโยนกลับเข้าไป บอลสองยังเก็บได้ธนวัฒน์ซัดลูกนี้ทะลุไปแล้วครับแต่ว่ากรพัฒน์ยังล้มตัวรับได้ครับมาบอลไม่แรง
แต่งแล้วธนวัฒน์ จากที่ตาหน้าเปิดไปแล้วโดนสกัดมาได้แล้วธนวัฒน์นี่เก็บตกได้นะครับยกและยิงเลยนะครับแต่ว่า
ครับ สุพลเทศแต่ว่ามา สุริยายังอยู่ แล้วดีซะด้วยครับคราวนี้อานันต์โยกตัดเข้ามาแล้วซัด มารับไม่กระชอกครับยังตามมันตะครุบไปจนได้นะครับกำพล
ไม่แน่ใจจังหวะจะตามมาซ้ำนี่โดนน้ำกระเด็นเข้าหน้าหรือเปล่า พยายามจะตามมาซ้ำน่าจะเป็นฟาบินโญ่เลยนะครับ พอวิ่งไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเหนียวโอ้ยมีแบบมีไปเฉียวๆนะครับ เฉียวเข้าที่ศีรษะของกำพลเนี่ยตอนแรกรับหลุดนะครับแล้วเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้ครับ ออกหลังไปครับฟาบินโญแล้วผู้ตัดสิน จางเลย เป่า จบเกมในครึ่งแรกนะครับ ที่ชลบุรีสเตเดียมลำพูนวอริเออร์กับราชบุรียังเสมอกันอยู่0-0ครับโยนยาวมาติดที่กาเบรียลครับ พระพงษ์ แล้วจะพลิกไปต่อนะครับเนเกียบ้าซัดไกลเลยครับ ต้องลองเสี่ยงยิงแล้วครับ ว่าไม่เข้ากรอบลูกนี้แล้วก็แรนมีโอกาสเลยคราวนี้เปิด early cross เข้ามาเก็บบอลได้ครับเอ็นจิว่า จะพลิกเล่นแล้วซัดลูกนี้ไม่ผ่านคิมจีมินหลุดมายิงข้ามคานครับ โอ้โหแล้ว ไม่มีธงด้วยหรือเปล่าครับนี่
โอ้นี่โอกาสทองของราชบุรีตอนที่เปิดเข้ามาถึงในกรอบเขตโทษเนี่ยเอ็นจิว่าเนี่ยพิงเก็บบอลได้นะครับแล้วจังหวะไหลต่อมาให้จักรพันธ์ยิงมาโดนคิมพอดีนะครับแล้วไม่มีธงขึ้นด้วยนะแต่จังหวะยิงเนี่ยเหมือนหลักไม่ดีแล้วก็กลายว่าซัดข้ามคานไปครับ
โอ้โห
หลุดจากนัททีมานะสำหรับคิมแต่ว่ายิงไม่ดีครับ
ไป มาโดนชกมาได้ครับกรพัฒน์ ยังอยู่ที่ ธนวัฒน์ครับโยนกลับเข้ามา ฟาบินโยลงมาช่วยเกมรับครับมงสกัดธนวัฒน์เปิดกลับเข้าไปใหม่แล้วมงเช็ดลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ กาเบรียล
จากบอลครอสทางขวาแล้วจังหวะสกัดของวิกเตอร์เนี่ยเคลียร์มาแล้วมันไม่ขาดนะฮะเจสซี่เคอร์แลนเก็บไม่ได้ก็จริงแต่ยังได้ครอสมาอีกรอบนึงเนี่ยแต่โมสกิดเปลี่ยนทางลูกนี้ไม่ดีนะ เกมรับของลำพูนเหมือนจะประกบกันพลาดเลยด้วยเลยปล่อยให้กาเบรียลมูตอม
ล็อกจังหวะหนึ่งทศพล โยนเข้าไปในเขตโทษครับ อ้าว ให้จุดโทษนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ เดี๋ยวต้องดูว่า VR จะเห็นแย้งหรือเปล่านะครับ
โอ้จังหวะขึ้นของ จูเนียร์บาติสต้าโดนกาเบรียลมูตอมโบเนี่ย แขนมันนำเลยครับแล้วไปกระแทก
สังหารลูกนี้โดนเซฟครับแล้วจังหวะซ้ำไม่ได้ เคลียร์ทิ้งไปจนได้ครับโอ้โหอัมพล super save ครับ
โอ้โหทำให้เกมยังเป็น 0-0 อยู่นะครับโอ้โห ถูกครับ เซฟได้และจังหวะซ้ำของตะวันนี่ก็ปัดได้นะครับ จอมสังหารจุดโทษอยู่แล้วนะครับวิกเตอร์มาแต่ว่าลูกนี้นี่ ยิงพลาดไปครับโอ้ขึ้นนำไม่สำเร็จนะลำพูนวอริเออร์ เราต้องชมการอ่านทางของกำพลด้วยครับ
ซ้ำโดยตะวัน โยนเข้ามา มง โดนกาเบรียลเคลียร์มาได้ครับมองละวิน ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ ครับเป่าจบเกม 90 นาทีกฤษณนนท์ครับโยนมาเอาบอลลงได้ครับเอ็นจิว่า ดวลกับคาโดโซมา จะเลี้ยงผ่านก็ยากหน่อยครับ แต่ว่าสกัดยังไม่ออกนะครับโยนกลับมาใหม่คิมจีมินมงเฉียดเสาไปนิดเดียวครับ โอ้โห
ได้ ลากจี้มาแล้วจังหวะสกัดมาของวิกเตอร์คาโดโซไปเสียได้บอลแล้วกลายเป็นว่าเกือบจะโดนลงโทษเลยครับลูกนี้เนี่ยได้ขึ้นคนเดียวด้วยนะแต่ว่าขวิดมากไปหน่อยครับลูกโหม่งคิมจีมิน ขึ้นได้
เอาอีกแล้วครับทางซ้ายตะวันยังไปได้ครับ มาเปิดมาเอาสกัดไม่ดีแล้วยิงลูกนี้เป็นประตูขึ้นนำแล้วครับ1-0ครับลำพูนวอริเออร์โดยจูเนียร์บาติสตา
โอ้โหเริ่มต้นในช่วงต่อเวลาพิเศษมา3นาทีนะครับเอาละครับกลายเป็นลำพูนวอริเออร์นะครับมาได้ประตูที่ต้องการออกนำไปก่อนแล้วครับโอ้โหโต้ขึ้นมาชุดนี้แล้วก็จบสกอร์เข้าไปได้นะ
บอลมาถึงจูเนียร์บาติสตา
เนี่ยจังหวะจ่ายคือจริงๆก็เหมือนจะไปติดบล็อกแต่กลายเป็นดีนะครับเหมือนชินภัทรนี่จ่ายให้เลยครับโอ้เข้าทางบาติสต้าพอดีพอดีเลยครับโอ้ลูกนี้เหมือนจ่ายย้อนหลังไปแล้วด้วยนะครับ
ธินภัทร
โอ้พอ
วิน จังหวะจะเปิดของออสมัน แย่งกลับมาได้ครับ ต้องลงไป บอลด้วยครับทางเอ้าจะมีปัญหากันแล้วครับ <laughs> กฤษณนนท์ชักจะหงุดหงิด แจกใบเหลืองไป ทั้งคู่นะครับอ้าว
โอ้ ยังนะ
ยังนะครับ
ใช่
เข้าใจผิดหรือเปล่าครับ
เขายัง โอ้ยแต่อย่างเงี้ย VR เช็คได้นะครับเพราะว่า จะมองว่าให้ผิดตัวได้นะครับ เพราะยังไม่ได้โดนใบเหลืองเลยเนี่ย
โอ้ มองละวินมีเหลืองไป
มองละวินนะ โอ้
ในช่วงครึ่งหลังนะครับ
โห
โอ้โหเลยกลายเป็นเหลืองที่2ไปเลย ลุยก่อนเลยครับ จะเปิดเข้าไป มี ธนากะครับโยนขึ้นมาแล้วมงโอ้ไม่เข้ากรอบอีกครับ โอ้โห3 นาทีเท่านั้นนะครับ ทดเวลาโยนเข้าไปอ้าวแล้วยังไงครับ เบียดไม่ถึงครับแล้วลูกออกหลังผู้ตัดสินธนากะโยนเข้าไปมงได้ก็เข้ามือของกรพัฒน์แล้วครับ เหมือนมั่นใจแล้วครับอเล็กซานเดรกามา
เวลาที่ทดนี่ครบ3แล้วนะครับ
อยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วก็เป่าจบเกมครับ ลำพูนวอริเออร์เอาชนะราชบุรี1-0
ก็ได้ประตูชัยจากจูเนียร์บาติสซ่าในช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีที่4นะครับ